อะไรขึ้น เมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลก แต่สภาพทุกวันนี้เต็มไปด้วยขยะสองข้างทาง สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณเก้าโมงเช้าวันจันทร์ทางบ้านผมก็ยังเป็นวันอาทิตย์อยู่ครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองหลวงพระบาง วันนี้เราไปดู ว่าสภาพเมืองหลวงพระบางณปัจจุบันนี่เป็นยังไงบ้าง อ่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเนื่องจากว่ามีเพจเพจหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นชื่อเพจนะครับทุกคน เพจนี้ก็คือเป็นเพจอาสา หรือว่าเป็นเพจที่เหมือนว่ารักษาสภาพแวดล้อม อ่าในหลวงพระบางนี่แหละนะครับใครที่เป็นมีจิตอาสาก็เข้าร่วม อ่าช่วยกัน เก็บขยะในเมืองหลวงพระบางนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นคนลาวเจ้าของเพจหรือว่าเป็นต่างประเทศ แต่มันเขียนชื่อว่าหลวงพระบางนะครับ สำหรับเพจนี้ครับขออนุญาตขึ้นอ่าคลิปนะครับอันนี้คือสภาพเมืองหลวงพระบาง เต็มไปด้วยขยะ หลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลก ขึ้นกับองค์การยูเนสโก เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อ อ่าพี่น้องคนไทยเนี่ยคือไปตักบาตรข้าวเหนียวไปทำบุญที่หลวงพระบางใครไปเที่ยวหลวงพระบางใครไปเที่ยวสปปลาวเนี่ยไฮไลท์ก็คือหลวงพระบาง ถ้าอยากไป สัมผัสวัฒนธรรมหรือ culture ลาวล้านช้างในสมัยก่อนก็คือเมืองหลวงพระบางเนี่ยขึ้นชื่อเป็นเมืองมรดกโลก สามารถจับต้องได้วิถีชีวิตนะครับแบบว่าเรียบง่ายตื่นเช้ามาตีสี่ตีห้านะครับเตรียมตักบาตรข้าวเหนียวกันเต็มหมดนะครับ อ่าหลวงพระบางเนี่ยคือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวตลอดโดยเฉพาะสื่อในประเทศไทยนำเสนอ ว่าหลวงพระบางเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกถอดถอน อ่าออกจากองค์การเอ่อออกจากยูเนสโกนะครับเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมถูกทำร้าย แล้วก็ เจ้าหน้าที่ในหลวงพระบางเนี่ยคือทางการลาวเอาง่ายๆคือทางการลาวเนี่ยไม่รักษาสภาพแวดล้อม ปล่อยให้สภาพแวดล้อมเนี่ย เปลี่ยนไป นะครับขยะเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนี่แหละครับทุกคน อันนี้คือรอบเมืองหลวงพระบางนะครับทุกคน อันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า นิสัยคนลาว ในบ้านเราเองนี่แหละนะครับ คือการทิ้งขยะเนี่ยยังไม่เป็นระเบียบ ตามใจตัวเองนะครับ ถ้าเราจะพูดว่าสันดาน จิตสำนึกมันก็ดูแรงไปนะครับ คิดว่าคุ้นเคยเคยชินกับการทำแบบนี้ อันนี้เป็นเมืองมรดกโลกนะทุกคน หลวงพระบางย้อนไปเมื่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี่คืออากาศดีสดชื่น มลพิษไม่มีนะครับ ทุกวันนี้ครับคือนักท่องเที่ยวเข้าไปเต็มไปหมดนะครับ อ่า หลายๆอย่างนะครับที่ทำให้หลวงพระบางเนี่ยคือ มันเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้คือพูดถึงเรื่องอ่าเรื่องแม่ค้านะครับ แม่ค้าในสปป.ลาวเนี่ยบรรดาคนที่ขายของทุกอย่างเนี่ยครับนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือคนที่ขายของแม่ค้าส่วนมากคือ ไม่เก็บขยะนะ ขายก็คือเสร็จไปเลย จากถนนที่ดีๆเนี่ย ถ้าแม่ค้ามาขายของเนี่ยคือ สกปรกหมดเลย นะครับ มีกลิ่นเหม็นไปทั่วเมืองหลวงหลวงเมืองหลวงพระบาง มันก็เลยทำให้สภาพแวดล้อมไม่ดี นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากเนี่ยนักท่องเที่ยว เจอบ่อยนะครับ ฝรั่งเก็บขยะในเมืองหลวงพระบางช่วยกัน เขาเห็นน่ะ เขาเก็บให้ แล้วคนลาวเองเนี่ยเป็นคนทิ้ง แต่สิ่งที่ผมสงสัยนะครับว่าคือหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลก แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากองค์การยูเนสโกตลอด แล้วทำไมไม่มีรถเทศบาล รถเก็บขยะ รถล้างถนนไม่มีนะครับ ทุกครั้งข่าวออกมาจากเมืองหลวงพระบางหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยจะดี นะครับ แล้วก็สื่อไทยก็นำเสนอบ่อยนำเสนอตอนไหนก็โดนทางการลาวตอบโต้ปุ๊บ คือมองว่าไทยเนี่ยพยายามที่จะทำลายการท่องเที่ยวในสปป.ลาว ไทยไม่ได้หวังดีต่อลาว หวังต้องการจะดึงนักท่องเที่ยวจากลาวให้มาเที่ยวประเทศไทย คือ จริงๆนะ ในประเทศไทยเนี่ยคือไม่ต้องไปดึงนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นหรอก สนามบินสุวรรณภูมิก็เต็มทุกวันทุกวัน ดอนเมืองอีกเต็มทุกวันตลอดนะครับ สนามบินภูเก็ตเนี่ยไปดูครับ นักท่องเที่ยวมาจากทั่วสารทิศ เข้าไปเที่ยวประเทศไทย คือไทยไม่ได้มองว่าสปป.ลาวการท่องเที่ยวในลาวไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งของไทยด้วยซ้ำ นะฮะ ส่วนมากคนไทยเนี่ยก็ไปทำบุญ ไปเที่ยวในสปป.ลาวส่งเสริมการท่องเที่ยวมากกว่า นะครับ ไทยไม่ได้คิดอย่างอื่นกับสปป.ลาวไม่ได้มองลาวเป็นคู่แข่ง ทางด้านการท่องเที่ยวเลยนะครับทุกคน คุณคุณก็คิดดูสิครับเมื่ออ่าปีที่แล้วเนาะช่วงอ่า ใกล้ๆสงกรานต์ที่เมืองไทยอ่ะนะครับ คิดดูว่าไทยไม่มีพรมแดนติดกับประเทศจีน ไม่มีพรมแดนติดกับประเทศจีน แต่จีนติดกับสปปลาว แต่ขบวนรถตู้นักท่องเที่ยวจีนใช้ลาวเป็นทางผ่านเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทย ทีนี้คือรัฐบาลในสปปลาว หรือเจ้าหน้าที่รัฐในสปปลาวเนี่ย น่าจะรู้ตัวแล้วว่าการท่องเที่ยวในสปปลาวมันเกิดจากมีปัญหาแบบไหน เกิดจากอะไรทำไมมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีมันมันไม่มันไม่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนให้เที่ยวในสปปลาว หรือเห็นลาวเป็นแค่ทางผ่านมันมันไม่มีจุดไหนเป็นที่น่าสนใจหรือเปล่า นะครับ รัฐบาลก็ต้องเอาไปแก้ไขในสปปลาวนะครับ ไม่ใช่ว่าเออ มองว่าไทยนี่แย่งนักท่องเที่ยวไม่ใช่นะครับ ก็ดูสภาพถนนหนทางนะครับ การบริการเหมือนกันนะครับ ในสปปลาวโรงแรมเนี่ย อันนี้คือไม่ไม่เหมารวมนะครับ การบริการเนี่ยคือเปรียบเทียบใส่ประเทศไทยก็ยังห่างไกล การจองโรงแรมก็เหมือนกัน ลูกค้าจะจองล่วงหน้าบางคนก็ยังมีปัญหาเหมือนนักท่องเที่ยวไทยนะครับ จองล่วงหน้าไปเที่ยวหลวงพระบาง อ่าไปถึงห้องที่จองไว้ เต็ม แต่เงินจ่ายไปแล้วนะ จ่ายมัดจำไปแล้ว อ่า reservation เรียบร้อย แต่ไปเอาห้องอื่นให้เฉยเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้มีความเพียบพร้อม อ่าที่เมืองไทยจองล่วงหน้าเห็นไหมครับ คนลาว คนลาวในอเมริกาเนี่ย ไปเที่ยวเมืองไทยนะครับ ช่วงอ่าช่วงหน้าร้อน โอ้ไปไม่รู้กี่ร้อยคน จองโรงแรมไว้ล่วงหน้าสามเดือน ไปเขาก็ยังได้ห้องที่เขาจองเลยนะ เขาจ่ายกันไปเป็นเดือนๆ จ่ายไปนะครับ เป็นพันเหรียญสองพันเหรียญ คือไปเที่ยวที่เมืองไทยแล้วมันตรงปกไง อ่าห้องอะไรอย่างเงี้ย อ่าบางครั้งไปเที่ยวในสปปลาวบางครั้ง อ่าจองไว้อ่าเอาห้องอื่นให้ก็ไม่เป็นไรนะก็ยังพอทนได้นะ บางทีจองไว้พอไปถึงว่าห้องเต็มนี่ต้องลากกระเป๋าเที่ยงคืนนี่ก็มีข่าวมาแล้วนะนักท่องเที่ยวไทยออกข่าวในประเทศไทยอยู่ผมยังจำได้อยู่เลย <laughs> นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเรื่องการทิ้งขยะในสปปลาวเนี่ย คนลาวเนี่ยต้อง ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ เรื่องการทิ้งขยะ แล้วอย่าไปทำแบบนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะเป็นข่าวเหมือนไฮโซสาวลาวอีกนะครับ ผมไม่อยากมานำเสนอ เดี๋ยวจะบอกว่าผมขายชาติ เดี๋ยวดูถูกประเทศตัวเองอีกนะครับ เวลาผมนำเสนอความจริงแล้วก็ชอบว่าผมตลอดนะพวกคอมมิวนิสต์ลาว นะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับพี่น้องสบายดี สวัสดีครับ